สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NotebookSPEC TV ทุกคน แม้ว่า PES 2016 จะได้รับกระแสตอบรับที่ล้นหลาม ด้วยกราฟิกในเกมนั้นถูกปรับแต่งให้สวยงามสมจริง แต่สำหรับเวอร์ชัน PC นั้นกราฟิกของ PES 2016 กลับทำมาได้ไม่ดีอย่างที่คิดค่ะ โดยผู้ใช้งานรายหนึ่งใน YouTube ได้ทำการอัปโหลดวิดีโอเปรียบเทียบตัวเกมระหว่างเวอร์ชัน PC กับเวอร์ชันของ PlayStation 4 จะเห็นได้ถึงความแตกต่างกันอย่างมากพอสมควร ทั้งในเรื่องของแสงเงาหรือว่ารายละเอียดของลูกฟุตบอล รวมไปถึงใน Steam เองก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ออกมามากมาย ถึงกราฟิกที่ย่ำแย่ของ PES 2016 บน Steam ในแง่ลบทั้งนั้น ซึ่งทางต้นสังกัดอย่างทางโคนามิยังไม่ได้มีการชี้แจงแต่อย่างใดค่ะ ถือว่าเป็นการ port ลง PC แล้วได้กราฟิกที่ย่ำแย่แบบนี้เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังพอสมควรเลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ